สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็มาเจอกับมอสเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะไม่ใช่คอนเทนต์เกี่ยวกับ Food Panda นะครับผมจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารทะเลนะครับซึ่งทำไมถึงเป็นอาหารทะเลเพราะว่า จริงๆแล้วช่วงนี้คือหลังจากที่ผมเลิกทำ Food Panda ไปนะก็คือมา ทำเป็นเปิดร้านขายอาหารทะเลแทนนะครับซึ่งหลักๆแล้วจะมีพวกหอยแครงหอยนางรมมีเป็นหอยแมลงภู่ครับ3อย่างนี้ แต่ทีเนี้ย สาเหตุที่ทำคลิปนี้คือลูกค้าถามกันมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องหอยแครงนะครับเพราะว่า ลูกค้าบางท่านเนี่ยได้ไปเจอหอยแครงที่แบบเอ้ยราคาถูกเช่นแบบกิโลละ120 บาทกิโลละ80กิโลละ90อะไรแบบนี้นะครับแต่ทีเนี้ยที่ร้านผมเนี่ยจะมีหอยแครงที่ค่อนข้างราคาสูงนะครับซึ่งราคาถึง180 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวทีเนี้ยลูกค้าถามกันมาเยอะก็เลยวันนี้จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมแต่ละร้านเนี่ยถึงมีราคาหอยแครงที่ต่างกันและก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเลือกซื้อหอยแครงให้สมกับราคาและชนิดของมันด้วยนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกทุกคนไว้เลยว่านะครับเกี่ยวกับเรื่องหอยแครงเนี่ยจริงๆแล้วหอยแครงมีหลากหลายชนิดมากนะครับ ประมาณ 5-6 ชนิดได้นะครับถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าด้วยความที่ผมเปิดร้านอาหารทะเลเนี่ยจริงๆแล้วหอยแครงเนี่ยที่ทุกคนทราบเนี่ยถ้าพูดถึงเวลาแม่ค้าพูดให้ทุกคนฟังเนี่ยก็จะมีเอ้ยมีหอยแครงไหมอ่ะโอเคนี่ก็คือหอยแครงนั่นก็คือหอยแครงแต่ด้วยความที่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตว่าหอยแครงแต่ละแบบ เนี่ยมันมีลักษณะแตกต่างกันยังไงบางทีเนี่ยบางคนอาจจะโดนซื้อหอยแครงที่อาจจะไม่ใช่สมราคามันแต่ก็ไปซื้อในราคาที่แพงก็ได้นะครับตรงนี้คือผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับชนิดและราคาของหอยแครงที่เป็นความรู้ให้ทุกๆคนในการเลือกซื้อนะครับเพื่อที่จะได้แบบ ซื้อของในราคาที่เหมาะสมนะครับอย่างแรกเลยคือหอยแครงเนี่ยอย่างที่บอกที่ผมรู้มานะครับคือหอยแครงนี่มีประมาณ6ชนิด ก็คือมีหอยแครงเลือดมาเลนะครับมีหอยแครงพม่ามีหอยแครงมันนะครับแครงขลุ่ย แล้วก็มีหอยแครงมุมนะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้5ชนิดเนี่ยอย่างที่ผมบอก คือราคาแตกต่างกันโดยที่เราคิดไม่ถึงเลยนะครับเพราะว่า คือหอยแครงเนี่ยเราอย่าไปเข้าใจว่าถ้ามันตัวใหญ่เนี่ยยิ่งราคาแพงขึ้นนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวใหญ่หรือตัวเล็กเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไอ้แต่ละชนิดเนี่ยมันจะราคาแพงกว่าหรือถูกกว่าแต่อย่างใดนะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับชนิดจริงๆนะครับไม่ใช่บางคนจะถามว่าเอ้ยทำไมร้านนี้หอยแครงเฮ้ยตัวเล็กกว่าแต่ทำไมแพงกว่าร้านนู้นที่หอยแครงตัวใหญ่กว่า อะไรแบบนี้นะครับของแต่ละคนนะครับว่าจะเลือกซื้อยังไงนะครับอันนี้ก็คือผมบอกเป็นความรู้เฉยๆไม่ได้ดิสเครดิตแม่ค้าคนไหนนะครับแม่ค้าบางคนเนี่ยด้วยความที่ผมบอกมีหอยแครง5ชนิดใช่ไหมฮะหอยแครงที่แพงที่สุดนะครับก็คือจะเป็นหอยแครงเลือดมาเล กับหอยแครงพม่านะครับไอ้2ชนิดนี้คือจะแพงที่สุดครับตกส่งออกเนี่ยหรือส่งค้าปลีกให้พ่อค้าแม่ขายเนี่ยตกกิโลละ130อัพเลยนะครับ กับแปรผันกับขนาดตัวนะครับแต่ไม่ต่ำกว่า125แน่นอนครับผมไอ้นี่คือจะแพงมากนะครับทั้ง2อย่างนี้ และก็ราคาที่ถูกลงมานะครับก็คือจะเป็นหอยแครงมัน1นะครับหอยแครงมัน1แล้วก็หอยแครงขลุ่ยแล้วก็หอยแครงมุมนะครับหอยแครงมันเนี่ยตกกิโลละ109เอ้ยไม่ใช่95 บาทนะครับถึง100นะครับแล้วก็ส่วนหอยแครงมุมนะครับอันนี้ก็จะตกตัวประมาณละ กิโลละประมาณ60ถึง75 บาทนะครับส่วนหอยแครงที่ถูกที่สุดจะเป็นหอยแครงขลุ่ยนะครับซึ่ง จะตกอยู่ที่ราคาประมาณ กิโลละ45 บาทถึง50 บาทนะครับ คืออันที่ผมบอกไปว่าอาจจะโดนแม่ค้าย้อมแมวนะครับแครง พม่ากับแครงเลือดมาเลยในลักษณะจะเหมือนกันเลยเอา จะเรียกว่าเป็นแครงชนิดเดียวกันเลยก็ได้แต่แค่อาจจะมาคนละที่นะครับซึ่งราคาเหมือนกันเลยนะครับแต่ทีเนี้ยไอ อย่างที่บอกครับมันเหมือนก๊อปเกรด A กับของแท้ครับก็คือเหมือนเวลาลูกค้าซื้อหอยแครงมาเนี่ยฮะก็คือไอหอยแครงเลือดมาเลยกับหอยแครงพม่านี่เปรียบเสมือนของแท้ครับแล้วก็แครงมันมุมแล้วก็แครงขลุ่ยมันเปรียบเสมือนเกรดนะครับ คือเหมือนแครงมันเนี่ยก็ลักษณะจะค่อนข้างคล้ายกับพวก แครงเลือดมาเลยกับแครงพม่าที่สุดนะครับแต่ถ้าเรียงระดับลงมาก็คือเป็นแครงขลุ่ยแล้วก็แครงมุมเนี่ยนะฮะ ความเหมือนจะเริ่มเห็นได้ชัดขึ้นครับ ส่วนลืมไปอีกหนึ่งประเภทนะครับไม่ใช่มีแค่5ประเภทนะคือมี6ประเภทครับผมมี6ประเภทครับมีหอยครางอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้อย่างที่บอกคืออันเนี้ยจะเหมือนน้อยที่สุดเลยครับแล้วหอยครางเนี่ยตกกิโลละประมาณ 40-50 เหมือนกันนะครับคือไม่เกิน100แน่นอนครับหอยครางนี่คือถูกมากแล้วก็เนื้อเหนียวด้วยครับ คือเปรียบเสมือน6ระดับอะครับความเหมือนนะฮะเหมือนสุดก็จะเป็นของแท้เลยก็คือเป็นแครงเลือดมาเลแครงมาม่าส่วนถ้าเหมือนรองลงมาคือก๊อปเกรด A เนี่ยก็จะเป็นแครงมันนะครับความเหมือนเยอะที่สุดส่วนรองลงมาอีกก็จะเป็นแครง มุมนะครับส่วนรองลงมาอีกก็จะเป็นแครงขลุ่ยแล้วก็อ่ะยิ่งเหมือนน้อยลงไปอีกก็คือจะเป็นกลางครับอันนี้คือ ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าไม่ใช่หอยแครงแน่ๆครับเข้าใจไหมครับคือบางคนมันย้อมแมวกันเยอะมากนะครับซึ่งไอเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องชนิดของหอยแครงเนี่ยการที่เรามีความรู้เรื่องหอยแครงแล้วก็เลือกซื้อได้ถูกต้องบางทีมันอาจจะเป็นสิทธิ์ในการซื้อของเราที่ได้ในราคาที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับคลิปหน้าจะไปพูดถึงเรื่องเทคนิคการดูอาหารสดนะครับก็คือเอาแต่เอาเป็นเฉพาะหอยแครงนะครับกับพวกหอยแมลงภู่แล้วก็หอยนางรมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ